ทรัมป์เนี่ยยื่นข้อเสนอเลยนะฮะก็คือทางกัมพูชาคุณต้องหยุดยิงครับ
ช็อก โลกสะเทือน สหรัฐอเมริกาไม่ทนอีกต่อไป
ถ้าไม่หยุดยิงจะไม่คุยเรื่องเจรจาเรื่องของความสงบแล้วด้วยนะฮะ
คว่ำบาตรกัมพูชาเต็มแรง คุณผู้ฟังครับ แค่ประโยคนี้
ซึ่งคุณทรัมป์บอกว่าไทยเองก็ต้องการหยุดยิงแล้วก็รักษาสันติภาพนะครับ
ก็ทำเอาหลายประเทศในอาเซียน ถึงกับต้องหันหน้ามามองกันตาค้าง
รวมไปถึงรักษาสันติภาพของกัมพูชานะฮะ
เพราะนี่ไม่ใช่แค่การลงโทษแบบเล่นๆ
ซึ่งเรื่องนี้นะฮะโดนัลด์ทรัมป์บอกว่าเดี๋ยวก็จะนำเรื่องนี้เนี่ยไปคุยกับทางด้านผู้นำของกัมพูชาด้วย
แต่มันคือคำประกาศ ที่สะท้อนท่าทีใหม่ของโลกตะวันตก
แต่เชื่อว่า
ที่กำลังจะเขียนกติกาใหม่
มันจะเกิด ขึ้นก็คือสันติภาพความสงบสุข
ของภูมิภาคนี้ แล้วที่สำคัญที่สุด
และความเจริญรุ่งเรืองในเร็ววันนี้ครับใครที่อยาก
สิ่งที่พลิกเกมอย่างแท้จริงก็คือ ขณะที่กัมพูชากำลังถูกตีตราว่าเป็นประเทศที่ไม่โปร่งใส ไทยกลับกลายเป็นประเทศที่ได้เครดิตจากเวทีโลก ลองนึกภาพตามผมนะครับ ฝั่งหนึ่งถูกลงโทษ ถูกดึงลงจากเวทีโลก ถูกประจานว่าคุณไม่น่าเชื่อถือ แต่อีกฝั่งหนึ่งกลับถูกปรบมือ ชี้นิ้วว่า นี่ไง ประเทศที่ยังมีความโปร่งใสอยู่ โอ้โห คุณผู้ฟังครับ เรื่องนี้มันไม่ใช่แค่ข่าวธรรมดาแล้ว แต่มันคือภาพสะท้อนของการเลือกข้าง ผมอยากจะชวนคุณลองถามตัวเองตรงนี้เลยครับ ทำไมกัมพูชาถึงถูกฟันแรงขนาดนี้ ทำไมไทยถึงได้เครดิตในเวลาเดียวกัน และที่สำคัญนี่กำลังบอกอะไรกับเราเกี่ยวกับอนาคตของภูมิภาคนี้ ใช่แล้วครับคำตอบมันซ่อนอยู่ในความโปร่งใส ที่กลายเป็นคำสั้นๆ แต่ทรงพลังที่สุดในโลกยุคนี้ คุณผู้ฟังครับ เวลาที่เราได้ยินคำว่า คว่ำบาตรหลายคนอาจคิดว่า ก็แค่ตัดความสัมพันธ์ทางเศรษฐกิจ ห้ามทำธุรกิจ ห้ามซื้อขาย แต่ความจริงมันลึกกว่านั้นเยอะ คว่ำบาตรไม่ใช่แค่ปิดประตูใส่หน้า แต่มันคือการส่งสัญญาณไปทางโลกว่า ประเทศนี้ไม่น่าเชื่อถืออีกต่อไป แล้วถามจริงเถอะครับ คุณคิดว่านักลงทุน ธุรกิจใหญ่ ๆ หรือแม้แต่ประเทศเพื่อนบ้าน จะยังกล้าเสี่ยงเข้าไปเล่นกับกัมพูชาอยู่ไหมคำตอบชัดเจนเลยครับ ไม่มีใครอยากเอาเงินหรืออนาคตของตัวเอง ไปผูกกับประเทศที่ถูกตีตราว่ามืดดำ แล้วนี่เองที่ทำให้ชื่อของประเทศไทยโผล่ขึ้นมาในฐานะอีกขั้วหนึ่งทันที ใช่ครับ ไทยเองก็ถูกจับตามองมาตลอด ถูกเพ่งเล็งในหลาย ๆ เรื่องเหมือนกัน แต่ปรากฏว่าเมื่อเทียบกันแล้ว ไทยกลับถูกมองว่ามีเครดิตที่มากกว่า มีความโปร่งใสที่ดีกว่า และยังพอมีเสถียรภาพในสายตานานาชาติอีกด้วย มันเลยกลายเป็นว่ากัมพูชาโดนกดหัวลง แต่ไทยกลับถูกดันขึ้นมาแทน คุณผู้ฟังครับ ถ้าถามว่าทำไมเรื่องนี้มันใหญ่ขนาดนี้คำตอบก็ง่ายมากครับ เพราะนี่ไม่ใช่การเลือกข้างเล็กๆ ระหว่างสองประเทศ แต่คือเกมใหญ่ที่มหาอำนาจโลกกำลังขีดเส้นแบ่งใหม่ในเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ ข้างหนึ่ง ประเทศที่เลือกปิดบัง เอื้อประโยชน์ และตกอยู่ในเงาของจีน อีกข้างหนึ่ง ประเทศที่เริ่มถูกมองว่าเปิดเผย โปร่งใส และยังสามารถรักษาสมดุลระหว่างมหาอำนาจได้ ถามจริงเถอะครับ ถ้าคุณเป็นโลกตะวันตก คุณจะเลือกใคร คุณผู้ฟังครับ เราต้องย้อนกลับไปดูเส้นทาง ก่อนที่จะเกิดการคว่ำบาตรครั้งนี้ มันไม่ได้เกิดขึ้นในชั่วข้ามคืน แต่สะสมมานานหลายปี กัมพูชาเลือกเดินในเส้นทางที่ผูกติดกับจีนแน่นขึ้นเรื่อยๆ ไม่ว่าจะเป็นโครงการท่าเรือ สนามบิน หรือแม้แต่การเปิดพื้นที่ทางทหาร จนทำให้หลายฝ่ายมองว่า นี่มันไม่ใช่การพัฒนา แต่มันคือการขายอธิปไตยให้ต่างชาติ แล้วผลที่ตามมาก็คือ สหรัฐและชาติตะวันตกเริ่มจับตา ไม่ใช่แค่เรื่องจีนอย่างเดียว แต่รวมถึงการปกครองที่เต็มไปด้วยปัญหาคอร์รัปชัน สิทธิมนุษยชนที่ถูกละเมิด และการเลือกตั้งที่ถูกตั้งคำถามซ้ำแล้วซ้ำเล่า ใช่ครับคุณผู้ฟัง มันคือการสะสมบาปการเมืองจนล้นแก้ว แต่ในขณะที่กัมพูชาโดนลากเข้าสู่เงาดำ ไทยเองก็ถูกเพ่งเล็งเหมือนกัน ใช่ครับ ไทยไม่ได้หลุดพ้นจากการตรวจสอบ เวทีโลกเคยตั้งคำถามกับเรามากมาย ทั้งเรื่องการเมืองภายใน ปัญหาการทุจริต และความสัมพันธ์กับมหาอำนาจต่างๆ แล้วทำไมวันนี้โลกถึงมองไทยในอีกมุมหนึ่ง คำตอบมันอยู่ที่เครดิตความโปร่งใส ที่ไทยค่อยๆ สร้างขึ้น แม้มันจะยังไม่สมบูรณ์แบบ แต่ก็เพียงพอที่จะทำให้ตะวันตก ใช้ไทยเป็นตัวอย่างที่ดีกว่าเทียบกับกัมพูชา คุณผู้ฟังครับ ภาพที่เราเห็นตอนนี้มันชัดมาก กัมพูชาอยู่ในมุมมืด ถูกตราหน้าว่าไม่น่าเชื่อถือ แต่ไทยกลับถูกยกขึ้นมาบนเวทีว่า นี่คือประเทศที่ยังเปิดเผยได้ และยังพอสร้างความเชื่อมั่นได้ และถามจริงเถอะครับ นี่ไม่ใช่การส่งสัญญาณชัดๆ จากสหรัฐและโลกตะวันตกเหรอว่าใครที่เลือกเดินในแสงสว่างจะได้รับโอกาส แต่ใครที่ดื้อดึงเลือกเงามืด ก็ต้องเจอกับการถูกตัดขาด
คุณผู้ฟังครับ เมื่อสหรัฐประกาศคว่ำบาตรสิ่งแรกที่เกิดขึ้นคือ แรงสั่นสะเทือนในระบบเศรษฐกิจกัมพูชา คุณลองคิดดูสิครับ นักลงทุนที่เคยมั่นใจ เริ่มถอนเงินออกทันที บริษัทต่างชาติที่เคยเชื่อมั่น ก็เริ่มปิดประตูใส่หน้า ราวกับว่ากัมพูชากลายเป็นประเทศต้องห้ามเป็นในพริบตาเดียว ตลาดการเงินปั่นป่วน ค่าเงินกัมพูชาอ่อนค่าลง และภาคธุรกิจท้องถิ่นที่เคยพึ่งพาการค้าขายกับต่างชาติ ก็เริ่มสะดุด ใช่ครับคุณผู้ฟัง นี่แหละคือพลังของคำว่า คว่ำบาตรที่ไม่ใช่แค่ตัวอักษรบนกระดาษ แต่มันคือแรงกดดันมหาศาลที่บีบคอเศรษฐกิจทั้งประเทศ แต่เรื่องนี้ยังไม่จบแค่นั้นนะครับ เพราะการคว่ำบาตรไม่ได้หยุดอยู่แค่เศรษฐกิจ แต่มันลามไปถึงภาพลักษณ์ทางการเมือง กัมพูชาถูกตราหน้าว่าไม่โปร่งใส ไม่เปิดเผย เอื้อจีนจนเสียสมดุล และยังละเมิดสิทธิมนุษยชนอย่างต่อเนื่อง นี่คือบาปทางการเมืองที่สหรัฐใช้เป็นเหตุผลใหญ่ในการลงดาบ และผลที่ตามมาคืออะไรครับคำตอบชัดเจน กัมพูชากำลังถูกตัดขาดออกจากโต๊ะเจรจาระดับโลก ถามจริงเถอะครับ ถ้าคุณเป็นนักการเมืองต่างชาติ คุณจะยกหูโทรศัพท์ไปหากัมพูชาที่ถูกคว่ำบาตรหรือคุณจะหันไปหาไทยที่วันนี้ถูกยกเครดิตความโปร่งใสแทน ใช่แล้วครับ นี่คือจุดที่ไทยเริ่มถูกพูดถึง เพราะในขณะที่กัมพูชาถูกดึงลงจากเวที ไทยกลับถูกผลักขึ้นมาแทน โดยเฉพาะในสายตานักลงทุนและองค์กรนานาชาติ คุณผู้ฟังครับ อย่าลืมนะ ไทยเองก็ไม่ได้สวยหรูไปทุกเรื่อง เรายังมีปัญหาของเราเอง ทั้งเรื่องการเมือง คอร์รัปชัน หรือความขัดแย้งภายใน แต่สิ่งที่แตกต่างก็คือ เมื่อเทียบกับกัมพูชา ไทยยังมีพื้นที่ของความโปร่งใสให้โลกเห็น เรายังสามารถเปิดเผยข้อมูลทางเศรษฐกิจได้ เรายังมีระบบตรวจสอบที่ดีกว่า และที่สำคัญ ไทยไม่ได้ยอมให้จีนครอบงำทุกด้านจนไร้อิสระ แล้วถามจริงนะครับ ถ้าคุณเป็นนักลงทุนระดับโลก คุณจะเลือกอะไร กัมพูชาที่กำลังถูกตราหน้าว่าไม่น่าเชื่อถือ หรือไทยที่วันนี้กำลังถูกชมว่าโปร่งใสมากกว่า คำตอบมันชัดเจนใช่ไหมครับ ใครๆก็อยากเลือกเส้นทางที่ปลอดภัย และตอนนี้ไทยกำลังถูกมองว่าเป็นเส้นทางที่ปลอดภัยกว่า และอย่าลืมครับคำว่าโปร่งใสในโลกยุคนี้ มันไม่ใช่คำพูดสวยหรูอีกต่อไป แต่มันคืออาวุธทางการเมืองที่ใช้กำหนดอนาคตได้จริง ๆ กัมพูชาที่เลือกปกปิดถูกลงโทษ ไทยที่เลือกเปิดเผยได้รับคำชม นี่คือความแตกต่างที่โลกกำลังใช้เป็นเกณฑ์ตัดสิน คุณผู้ฟังครับ มันมีผลกระทบเป็นลูกโซ่ด้วยนะ พอไทยถูกยกเครดิตมากขึ้น นักลงทุนเริ่มหันมามองไทยมากขึ้น การค้าระหว่างประเทศเริ่มไหลเข้ามา และความน่าเชื่อถือทางการเมืองของไทย ก็เริ่มถูกพูดถึงในเวทีโลกมากขึ้นด้วย นี่ไม่ใช่เรื่องเล็กแล้วนะครับ แต่มันคือการเปลี่ยนเกมในระดับภูมิภาค ถามอีกครั้งครับ คุณคิดว่านี่คือเรื่องบังเอิญหรือไม่ ไม่ใช่เลย นี่คือผลลัพธ์จากการที่โลก เริ่มให้ค่ากับคำว่า โปร่งใส มากกว่าคำว่าอำนาจเพียงอย่างเดียว เพราะโลกกำลังบอกว่า คุณอาจมีกองทัพใหญ่ คุณอาจมีเศรษฐกิจโตไว แต่ถ้าคุณไม่โปร่งใส คุณก็ไม่มีเครดิตบนเวทีโลก และในทางกลับกัน คุณอาจยังมีปัญหาอยู่บ้าง แต่ถ้าคุณเปิดเผย ถ้าคุณยอมให้ตรวจสอบได้ คุณก็จะได้รับความเชื่อมั่นเพิ่มขึ้นเรื่อยๆ คุณผู้ฟังครับ ผมอยากให้คุณลองจินตนาการภาพใหญ่กว่านี้อีกนิดนะ ถ้าไทยยังรักษาความโปร่งใสและเครดิตนี้ต่อไป อีกไม่กี่ปี ไทยอาจกลายเป็นประตูหลักของอาเซียน ที่โลกตะวันตกเลือกใช้ แต่ถ้ากัมพูชายังดื้อรั้น ยังคงเดินในเงามืดแบบนี้ต่อไป วันหนึ่ง กัมพูชาอาจถูกตัดขาดจนไม่เหลือที่ยืนบนเวทีโลกเลยก็ได้ ทั้งหมดนี้คือรายละเอียดที่สะท้อนว่าการคว่ำบาตรครั้งนี้มันไม่ใช่เรื่องเล่นๆ แต่มันคือการเปลี่ยนเกมใหญ่ในภูมิภาค กัมพูชาถูกลงโทษ ถูกตัดขาด ถูกตราหน้าว่าไม่น่าเชื่อถือ ไทยได้เครดิตความโปร่งใส ได้รับความเชื่อมั่น และกำลังถูกผลักขึ้นสู่เวทีที่ใหญ่กว่าเดิม
คุณผู้ฟังครับ สิ่งที่เกิดขึ้นมันไม่ใช่แค่การเมืองระหว่างประเทศ แต่มันคือสัญญาณเตือนครั้งใหญ่ที่สะท้อนให้เห็นว่า โลกกำลังใช้ความโปร่งใสเป็นเกณฑ์ตัดสินใหม่
สหรัฐไม่ได้คว่ำบาตรกัมพูชา เพราะเกลียดส่วนตัว แต่เพราะพฤติกรรมที่สะสมมานาน คอร์รัปชัน สิทธิมนุษยชนที่ถูกละเมิด การเมืองที่ปิดบัง และการปล่อยให้จีนมีอิทธิพลเกินไป ผลลัพธ์ก็คือกัมพูชาถูกลงโทษครับ ถูกตัดออกจากเวทีโลก ถูกมองว่าไม่น่าเชื่อถืออีกต่อไป แต่ในขณะเดียวกันไทยกลับได้เครดิต ใช่ครับ เครดิตความโปร่งใสที่ฟังดูเหมือนคำเรียบง่าย แต่มันกลับมีน้ำหนักพอที่จะทำให้โลกมองไทยแตกต่างออกไป คุณลองคิดภาพสิครับ ในขณะที่กัมพูชาเดินอยู่ในเงามืด ไทยกลับถูกส่องไฟให้ยืนอยู่ในแสงสว่าง โลกจับตา นักลงทุนเริ่มมั่นใจ และประเทศมหาอำนาจเริ่มเห็นว่า นี่คือพันธมิตรที่พึ่งพาได้มากกว่า แล้วถามจริงเถอะครับ มันสะท้อนอะไร มันสะท้อนว่าในโลกยุคใหม่ คุณจะยืนอยู่ตรงไหน ไม่ได้ขึ้นอยู่กับขนาดกองทัพ หรือทรัพยากรที่คุณมีเพียงอย่างเดียว แต่ขึ้นอยู่กับเครดิตที่คุณสร้างขึ้นบนเวทีโลก ใครโปร่งใสได้รางวัล ใครปกปิด ถูกลงโทษ นี่แหละครับ คือกติกาใหม่ที่สหรัฐและโลกตะวันตกกำลังส่งสัญญาณออกมา คุณผู้ฟังครับ วันนี้กัมพูชาถูกฟันแรงจนสะเทือนทั้งประเทศ ขณะที่ไทยกลับถูกยกให้เป็นทางเลือกที่น่าเชื่อถือกว่า แต่คำถามสำคัญคือ เราจะรักษาเครดิตนี้ได้อีกนานแค่ไหน จะใช้โอกาสนี้สร้างตำแหน่งผู้นำในภูมิภาคได้จริงหรือ หรือจะปล่อยให้ทุกอย่างเป็นเพียงภาพลวงตาชั่วคราวที่หายไปกับสายลม อนาคตยังไม่ชัดครับ แต่สิ่งที่แน่ชัดคือ โลกกำลังจับตามอง และวันนี้ประเทศไทยกำลังอยู่ในจุดที่ได้เปรียบมากที่สุดในรอบหลายปี ขณะที่กัมพูชากำลังจมลงไปในเงามืด คำถามสุดท้ายที่ผมอยากฝากไว้กับคุณผู้ฟังก็คือ คุณคิดว่าเกมนี้จะจบลงยังไง ไทยจะก้าวขึ้นเป็นศูนย์กลางความเชื่อมั่นใหม่ของโลก หรือสุดท้ายแล้วจะมีใครบางประเทศ ฉุดเราลงไปซ้ำรอยกัมพูชาหรือไม่ สิ่งหนึ่งที่แน่นอนคือ โลกกำลังพิสูจน์ให้เห็นแล้วว่า ความโปร่งใสคืออาวุธใหม่ของศตวรรษนี้ ใครมีได้ไปต่อ ใครไม่มีก็ต้องถูกตัดขาดออกจากเกมใหญ่